แต่งหน้ายังไงให้ดูเด็กลง
ว่าปัดหน้าเหมือนหนังปลาทูเห็นเป็นท้ายซอย สวยมากรบกวนคนตัดเอาไปตัดให้ดู professional นิดนึงนะคะ น่ารักปู สวัสดีค่ะ Jena Anna นะคะ วันนี้ก็จะมาคิดว่าน่าจะแต่งหน้าแหละ เพราะว่าถ้าน้องๆวางเครื่องสำอางขนาดนี้แล้วก็บอกว่าพี่ไม่ต้องแต่งหน้ามานะหน้าสดมาใช่ปะ
ถูกต้อง
ใช่
ก็คือเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆใน ไอ จี ของพี่จีน่าเนี่ยถามพี่จีน่ามาเยอะมากว่าแบบ
พี่จีน่าทำยังไงให้แบบอายุขึ้นเลขสามแล้วยังดูเด็กอยู่ อ่ะ
อ่า
ให้แชร์เทคนิคให้แชร์ trick ว่าเออแต่งหน้ายังไงให้ดูเด็กลง
อ่า อ่า ไม่มีหรอกจริงๆ คือคือไม่มีเทคนิคการแต่งหน้าเด็กใดๆ แต่ว่าเอาเป็นแบบที่ตัวเองชอบแต่งละกัน แล้วมันดูแบบลดวัย เริ่มแรกก็คือทาคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ
มีเทคนิคลงผิวยังไงให้ให้ดูเด็กไหม
ลงแค่ใต้ตาเอา ห้ามลงข้างหน้า ถ้าลงข้างหน้าเดี๋ยวมันจะดูแบบโบกข้างหน้าเกินไป อ่ะ ก็คือจะแบบ feel ใต้ตาแบบนี้ อ่ะ แค่ใต้ตาเบาๆ แล้วก็แบบ อ้าว เมื่อกี้ใช้อยู่ไปไหนแล้วอะแล้วก็แบบตรงที่แบบรอย รอยกระรอยฝ้า อ่ะ อย่างงี้ก็แบบมีความผิวๆเอ่ย
ตาเนี่ยที่เห็นน้ำตาลน้ำตาลอยู่อะยังไม่ได้ทานะ อันนี้คือตาดำ
เสร็จแล้วเราก็ลงแป้งฝุ่นเอาเบาๆ เก่งอ่ะ พอแบบมีกล้องมาแบบถ่าย คือปกติที่บ้านมันจะอย่างงี้ด้วยเออ
ไปเลยอย่างนั้นแหละได้
นี่ต้องแบบต้องแบบ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะคิ้ว
เราจะเรียงลำดับไม่เหมือนชาวบ้าน เราจะเอาตามที่เราพอใจ
เราก็จะแบบใช้สีน้ำตาลกับแปรงนะคะ ก็คือจะไม่ใช้ดินสอ แล้วก็ลงแค่หางพอ คิ้วคือห้ามเข้มอ่ะ เข้มแล้วเดี๋ยวดูหน้าแก่ไม่ได้ เอาแค่หางพอเบาๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ของงัดดังสักครู่ เห็นปะจริงๆอะไม่คนก็ไม่ค่อยใช้แปรงหรอก นิ้วก็แบบแตะแตะแล้วก็ถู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 แล้วก็แบบว่า <laughs> ชอบงัดตรงปลายจมูกนิดนึง ตรงนี้ให้จมูกแบบให้ปีกจมูกมันดูเล็กๆอ่ะ แล้วก็จะแบบขนขนตรงเนี้ยนิดนึงให้มีปีกจมูกมันดูเล็กนึกออกปะ
อ่า
แล้วตรงตรงนี้นิดนึง
ปีก
ตรงหัวคิ้วตรงเนี้ยนิดนึง แล้วก็แบบตรงเนี้ยไม่ต้องหนักมาก ให้มันจะรู้สึกว่าจมูกเราจะโค้งอะไรเงี้ย มันจะไม่เป็นแท่งตรงๆที่มันพุ่งออกมาอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะไปที่สีตากันแล้วค่ะ
ชอบแต่งหน้าสีโทนประมาณไหนคะ
ชอบแบบส้มๆชมพู เราชอบวิงวิงของอันนี้มากคือวิงแบบเห็นเป็นท้ายซอย เราชอบใช้สองสีก็คือสีชมพูกับสีนี้ เอามาผสมกันเลย เลือกไม่ได้เพราะมันสวยสองอันนี้
ถ้าต้องเลือกแต่งหน้าแค่จุดเดียวเลือกแต่งอะไรคะ
อุ้ยเลือกยากมากเลยอ่ะ คือปากก็สำคัญ แต่ถ้าสีปากมาแล้วแต่ใต้ตาไม่ไหวก็ไม่ได้ปะ
แต่สีปากใส่แมสนะ
ถ้าใส่แมสเราก็ต้องเลือกคอนซีลเลอร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นจุดด้อยเลยคือใต้ตาดำมาก อ่ะต่อมาก็จะแบบส้มบนแล้วเราก็จะลงส้มล่าง วันนี้ดิฉันจะขอแบบ glitter หนักๆ ตาหวานเสร็จแล้วก็ขอแบบ shading หน้าเรียวมากผ่านการไปฉีดและสลายไขมันที่แก้มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปัดแก้ม
คือเป็นคนที่ชอบปัดแก้มสีชมพู
เพราะมันจะดูเด็ก เออ ถ้าเราทาสีส้มหรือแบบน้ำตาล รู้สึกว่าน่าจะแบบดูมีอายุสำหรับเรานะ สำหรับจีน่านะคะ จีน่าก็ชอบสีชมพูที่แบบวิ้งวิ้งอ่ะ แล้วก็หาสีชมพูแบบ แล้วก็ชอบปัดตรงแบบตรงเนี้ย แล้วก็ตรงจมูกนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันดูแบบแบบเด็กที่แบบวิ่งเล่นแล้วแบบหน้าแดงจมูกแดง
เออ
เออ ใช่เห็นไหม แต่เพื่อนอะชอบแซวว่าเหมือนแบบชอบปัดหน้าเหมือนหนังปลาทู เสร็จแล้วก็
มันดูแบบมันดูเนียนอะมันดูเหมือนเด็กไปวิ่งเล่นมาจริงๆอะ
inliner สวยมาก แล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ
พี่เจน่าเคยมียุคมืดไหมคะที่แต่งหน้า
ไม่ต้องหาไม่ต้องขุดแล้วก็ไม่ต้องเอารูปมาแปะขอร้อง
เอารูปมาแปะที่โกรธเลยนะ รบกวนคนตัดเอาไปตัดให้ดู professional นิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสี Bravo นะคะของ Happy Sunday นะคะ แล้วเราก็ชอบแบบว่าทาเบอร์เบอร์ขอบปาก คืออย่าไปแบบตีกรอบขอบปาก เพราะว่ามันจะดูแก่ เราก็ชอบให้มันดูเป็นแบบว่าเบอร์เบอร์อะ เสร็จแล้วพอแล้วแค่นี้ถ้าเยอะกว่านี้จะดูแบบดูมีอายุมากไปกว่านี้แล้วเอาเบาๆ มาถึงขั้นตอนทำผมนะคะ
ปกติเป็นคนทำผมตรงหรือผมลอนคะ
เป็นคนทำผมตรงค่ะ เพราะว่ามวนผมไม่เป็นเราก็เลยทำผมตรง เพราะว่ามันง่าย วันนี้เราจะมาแบบถักเปียแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าถักเปียแบบจับมั่วๆ อย่าไปจับเป๊ะๆ น่ารักปู <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ แล้วก็ปล่อยกระปิดกระปอยลงมานิดนึง แล้วดิฉันก็คือตัดหน้ามาเพื่อเพิ่มความแบบ ตอนนี้นะคะลุค
แบบว่า ยี่สิบ ต้นๆของเรานะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแบบ
ตาวิงวิงนะคะ แบบไม่เขียนตานะคะ แล้วก็แบบไม่เขียนคิ้วจ๋าเขียนแค่หางคิ้ว แล้วก็มีความปัดขนตาเบาๆ แล้วก็ทาแก้มให้เหมือนหนังปลาทู แล้วก็เหมือนจมูกเหมือนคนเป็นหวัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ปากอย่าตัดขอบให้นิ้วเบอร์เบอร์เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักเปียสองข้างเพื่อความบ้องแบวนะคะ แล้วก็ใส่ชุดสีๆนะคะ ให้มันจะดูแบบเต้นๆๆนึกออกไหมเออ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จีน่าในคลิปหน้าด้วยนะคะ อย่าเงียบนะ เงียบแล้วมันกลิบมากเลย มันเหงามาก ไม่รู้ว่าทำมาแล้วมีคนดูหรือเปล่า คือทุกคนแบบบอกว่าอยากให้กลับมาทำ YouTube มาก แล้วก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาดูกันด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ